ฮัลโหล สวัสดีตอนตีสี่ครึ่งครับ วันนี้เดี๋ยว เป็นวันทำงานวันสุดท้ายเนาะเดี๋ยว อาบน้ำเตรียมตัวสักประมาณชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวก็ออกทำงานครับ เจอกัน
ครับตอนนี้ก็ เป็นเวลา ตีห้าครึ่งเนาะหลังจาก ที่ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็ ขอยินดีต้อนรับสู่รายการ Vlogatrout นะ ผม ก็นี่จากเป็น vlog แรกที่เคยทำก็อาจจะไม่ ได้ดีมาก ก็เรียกว่าเป็น mini vlog แล้วกันส่วนใหญ่ของผมก็จะเป็นเดินทางเพราะว่าที่ทำงานผมมันไกลมาก ครับ ก็เดี๋ยว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลิปเดินทางกันแหละเดี๋ยวก็ถ่ายให้ดูว่า เดินทางไปไหนยังไงบ้าง ก็ ผมลงมาจาก หอพักแล้วเดี๋ยวนี้เดินไป หน้าหมู่บ้าน ไป รอรถแล้วก็ขึ้นไป รอรถเมล์อีก ที่หนึ่ง เจอกันครับ ก็นี่เป็นที่รอรถนะผมน่าจะขึ้นรถซูบารุเล็กคันนั้นนะ โอเค เจอกัน
หลังจากที่นั่งรถกระป๋อเสร็จแล้วผมก็จะซื้อข้าวที่ตลาด หลังจากซื้อเสร็จแล้วผมก็ชี้ดูว่าเออมาจากฝั่งนู้นนะข้ามสะพานเพื่อมารอรถเมล์ ก็รอรถเมล์ข้ามไปจากฝั่งธนไปฝั่งกรุงเทพเนาะลงที่อนุสาวรีย์ก็เดี๋ยว บี ที เอส ต่อไปที่ทำงานโอเค
Twenty minutes later.
ถึงอนุสาวรีย์แล้วก็แวะ ซื้อหมูทอด วันนี้อยากกิน ไปดูอนุสาวรีย์หน้าอนุสาวรีย์ มหายนนท์มหายนนท์เออ ก็ลงฝั่งเกาะพญาไทเนาะเดี๋ยวเราไปต่อ บี ที เอส กันเดี๋ยวผมเดินแป๊บนึงสักแป๊บนึง เจอกันครับ
ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาบน บี ที เอส ละก็เดินผ่านเกตมา สักพักหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวผมก็จะเดินทางจาก บี ที เอส อนุสาวรีย์ไปถึง บี ที เอส โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชนะ ก็ ระยะทางรวมทั้งหมดประมาณ สิบแปด สถานีได้ครับ อืม ก็ ยาวๆครับวันนี้
แต่ก็เดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงประมาณนี้ ก็เดี๋ยว เจอกันที่ โรงพยาบาลภูมิพล นะครับ
One eternity later.
ตอนนี้ผมก็ลงมาจากสถานี โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชแล้ว ซึ่งโรงพยาบาลก็อยู่ฝั่งเมะอ่า โอเค ก็เดี๋ยว ก่อนจะเข้าที่ทำงานผมอาจจะต้องใส่เสื้อนักศึกษาก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวผมเข้าไม่ได้เนาะ ก็เดี๋ยว เจอกันข้างใน เดี๋ยวผมเข้าไปข้างในด้านเดี๋ยวก็ น่าจะพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ vlog แล้วกันว่าผมจะทำอะไรบ้าง สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็เดิน เข้ามา บริเวณภายในที่ทำงานผมแล้ว ซึ่งมันก็จะมีรถสัญจรผ่านไปมานะ แล้วก็จะสงสัยว่าผมทำงานที่ไหนผม ก็ทำงานอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลภูมิพลนั่นแหละ อ่า มันก็บอกไม่ได้เนาะ สำหรับใครที่อยากรู้ก็ไปเสิร์ชเอาเองแล้วกัน อืม นี่ผมก็จะมา พูดถึง เอ่อ ในส่วนของรายการ รายการเราก็จะประกอบด้วยสามส่วนเนาะ ก็มี ภาพบาดใจ อาหารมื้อจดจำ แล้วก็มีเอ่อ เดินเท้าเล่าเรื่อง ซึ่งเดินเท้าเล่าเรื่องเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมทำอยู่นี่แหละ เออ <laughs> ก็เดินเล่าไปเรื่อย ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ละ เจ็ดโมงยี่สิบหก เออ ซึ่งผมต้องไปให้ทันที่ทำงานผมตอนแปดโมง ซึ่งตอนนี้ทันอยู่แล้วล่ะ อืม งานหลักๆที่ทำงานผมก็จะเป็นการตรวจวิเคราะห์เนาะผมอยู่แผนกวิเคราะห์ ก็จะมีการทำทางด้านเคมีฟิสิกส์ เอ่อพวกตรวจสอบความแข็งแรง ตรวจสอบปริมาณอะไรเงี้ย ตรวจสอบเครื่อง เอ่อ เอช พี แอล ซี เอ้ยไม่ใช่ เตรียมสารสำหรับ ทำกราฟ calibrate เพื่อให้สาร ที่เราใส่เข้าไปในเครื่องเนี่ยมันออกมาตรงมากที่สุด เออ ใช่ใช่ อืม มันก็จะเริ่มตั้งแต่การเตรียมของแข็งอะ ของแข็งเอาไปละลาย เอาไปชั่งเอาไปละลาย ของแข็งเอาไปชั่งเอาไปละลาย แล้วก็ เอาไปไดลูท แล้วก็ทำที่ปริมาณต่างกัน เรามาเตรียมใส่ขวดเล็กๆเล็กๆครับเพื่อเอาไปใส่ เอ ช พี แอล ซี เนาะ ส่วนพวกงานฟิสิกส์ผมอาจจะยังไม่ได้ดูเพราะว่างานมัน ส่วนใหญ่ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่ งานมันจะนานๆครั้งแต่ก็มีบ้างครับ ประสบการณ์ทำงานผมก็ มีหลายอย่างครับที่ผมมาทำแรกๆก็มีอะไรกัน มีล้างแอร์เฮ้ย งงดีทำไมล้างแอร์ด้วยทำแผนกวิเคราะห์ สนุกดีนะผมสนุกดีผมไม่เคยทำผมสนุกดี มีตัดหญ้าด้วยเออตัดหญ้า ทำงานที่ไหนวะน่าสงสัยสงสัย อ่า ก็แต่ว่า ตอนนี้ผมจะต้องเข้าไปข้างในแล้ว มัน ถ่ายคลิปต่อไม่ได้แล้วระหว่างทางเดินเนาะเดี๋ยวก็ ไว้เจอกันใหม่สำหรับ เดินเท้าเล่าเรื่องก็สั้นๆประมาณนี้แล้วกันเจอกันครับ
โอเค ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะ ผมก็เดินมาถึงตึกละ ก็ยังไม่มีใครมานะ ก็เดี๋ยว ในคลิปก็น่าจะเป็นการหยิบข้าวมากินก่อน น่าจะหิว เพราะว่ามัน เดินทางมาไกลแล้วก็ตื่นเช้านะ แล้วก็ สักแปดโมงก็น่าจะไปเข้าแถว ก็เข้าแถวเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็เข้ากลับมาในตึกใหม่ แล้วก็ ไปทำกิจวัตรประจำวัน ก็เนี่ยปล่อยให้ผมกินก่อนสักแป๊บนึงครับ เจอกัน
โอเคหลังจาก เข้าแถวเสร็จนะ ตอนนี้ ผมก็ ต้องมาเปิดห้องแลบก่อน ซึ่ง เอ่อห้องแลบเนี่ย หนาว หนาวมาก ผมบอกเลย เปิดอยู่ <laughs> ยี่สิบองศา ทุกวันเนาะ สิ่งที่ผมได้รับมอบหมายในทุกเช้าก็ เป็นการ เอ่อเปิดเครื่องชั่งเปิดแอร์ เตรียมสำหรับการเปิดทำแลบทุกๆวัน เหนื่อยครับเหนื่อย โอเค แล้วก็ เอา ของเสียที่ ผสมกรดกับเบสไว้ ที่เราไม่ได้ใช้ไป ไปตากให้มันแห้ง เนื่องจากมันมี เอ่อ โลหะหนักครับ ก็เลย ทิ้งลงท่อไม่ได้เนาะ โอเค ก็ หน้าที่ทุกๆเช้าแบบรูทีนก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไร เดี๋ยวให้ดูหน้าตาเวทนี่หน้าตาเวทโคตรน่ากลัวครับ โอเค ก็เดี๋ยวถ้ามีงานอะไรอีกก็ คงจะ ได้ดูกัน เจอกันครับ
โอเค เนื่องจากช่วงเช้าผมยังไม่มีงานผมก็ขอเข้าสู่ช่วง อาหารมื้อจดจำก่อนละกัน ซึ่งมันเป็นอาหารมื้อกลางวันของวันนี้ของผมนี่แหละ ที่เขาพาไปเลี้ยงส่งวันสุดท้าย ซึ่งมันเป็นที่จดจำยังไง ผมขอเล่าย้อนความก่อนว่าที่ทำงานผมมันมีแต่ผู้ชายเว้ย แล้วทีเนี้ย เออ พอมันมีแต่ผู้ชายมันก็จะมีคุยกันบ้างเรื่องผู้ยงผู้หญิงใช่ไหม แล้ว ทีนี้ที่ที่ร้านอาหารที่เนี้ยเขามีผู้หญิงเยอะ พี่ทำพี่ที่ทำงานผมก็พูดให้ฟังว่า เออเนี่ยมึงไปอ่ะ อย่าลืมแตกตังไปนะเว้ย เผื่อไปหยอดนมหยอดนมเขา ซึ่ง ก็อย่าไปหาทำนะ <laughs> ผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรกันหรอกครับ ก็ไปกินข้าวอย่างเดียว ซึ่งมันเป็นโมเมนต์ตลกตลกแล้วกันที่คุยกันในที่ทำงาน ซึ่งก็ไม่มีใครไปทำจริงอย่างนั้นหรอกครับ แล้วก็อาหารที่นี่มันก็อร่อยดี ก็เลย ยกให้เป็นอาหารมื้อจดจำและมื้อที่ดีที่สุดในที่ฝึกงานตอนนี้เลยแล้วกัน ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายผมได้ทำอะไรก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เจอกันครับ โอเค ก็ นี่จะเป็นการทำงานของวันนี้นะ ซึ่ง ดูดูก่อนเลยนะครับว่าอย่าไปหาทำนะครับแบบนี้ถุงมือไม่ใส่ครับ ถุงมือไม่ใส่ไม่พอหน้ากากไม่ใส่ด้วย อืม แต่ก็ไม่เป็นไรมากครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นสารไม่อันตรายนะ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นการ เปิดเข็ม เพื่อทำให้เข็มมันสะอาดนะครับ แล้วก็ล้างตัวฟิลเตอร์ด้วย ก็หลังจากล้างเสร็จผมน่าจะเอาสารตัว calibrate ที่ผมเตรียมไว้ไป ใส่ในขวด vial สีชาเล็กๆ แล้วก็ เตรียมไว้หลายๆอันสำหรับไปใส่เครื่อง เอช พี แอล ซี ตอนนี้โอ้โอ้หนักเลยนี่อย่าไปทำตามนะครับ ตอนประมาณนี้ผมว่าน่าจะตัวเมทานอลไม่พอผมก็เลย เอาจากขวดล้างผมเทใส่ บีกเกอร์เลย อืม แล้วก็น่าจะเปิดเข็มต่อ ซึ่งก็อย่าไปทำตามอีกเหมือนเดิม รู้หมดแต่อดไม่ได้ นี่ดูดมือเดียวด้วย โชว์เท่ไปอีก ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรครับ งานมันก็ routine ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ โอเค นี่ก็เปิด เสร็จละ อืม ทำไงต่อ อันนี้ก็ต่อไปก็ประกอบเข็มกับตัวเข็ม นี่ก็หยิบตัว sample มาละ พร้อมที่จะดูดออกมาใส่ขวด นี่ดูดมือเดียวเหมือนเดิม โคตรเฟี้ยวอ่ะ อืม โอ้ยอันนี้น่าจะมีข้อผิดพลาดอาจจะกระชอกเล็กน้อย โอเค ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร อืม แล้วก็ใส่ที่กรอง มาแล้วครับ ขวดสี อุ้ยหล่นอีกแล้ว อือหือ ไปครับ ขวดสีชามาแล้ว ไหนมายัง มาแล้ว โอเค มาแล้ว ไป แล้วก็ฉีด เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ หนึ่งอันสำหรับการเตรียมตัว calibrate นะ ไม่มีอะไรละ โอเค โอเค ก็หลังจากที่ผมทำใส่ขวดเล็กๆไว้แล้วประมาณสิบสองขวดนะ อืม ผมก็จะเอามาใส่ในเครื่องบ้านเนี่ยแหละ แล้วก็ปล่อยให้มันดูดไป จืดจึกจืดจึก แล้วมันก็เอาค่าที่อ่านได้เนี่ยไป เป็นขอบเขตของ ผลที่จะต้องอ่านเนาะ อืม ซึ่งงานวันนี้ก็เสร็จละ ไม่น่ามีอะไร แล้วเดี๋ยวเราก็เดินทางกลับกันต่อ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงละ ผมถึง บี ที เอส ละ โคตรเร็วอะ เร็วจัดอะ เรื่องเลิกงานผมขอให้บอกผมอะ เดี๋ยวก็ นั่ง บี ที เอส ไปลงที่อนุสาวรีย์เนาะ ลงเสร็จเราก็จะไปรอรถเมล์กันที่เดิม แล้วก็ ก็จะเป็นบรรยากาศของช่วงกลับบ้าน ก็จะเอาช่วงการเดินทางกลับมาให้ดู ก็ หมดภารกิจแล้ววันนี้ครับผม เจอกัน โอเค ระหว่างที่ผมกลับบ้านเนี่ยผมก็จะมาเล่าให้ฟังถึงภาพอาร์ตบาดใจ ซึ่งมันไม่อาร์ตนะ แม่งบาดใจอย่างเดียวเลย คือวันนั้นเป็นวันที่ผมตื่นสายไปประมาณสัก หกโมงอะ หกโมงผมตื่นสายละ เดี๋ยวผมก็มานั่ง นั่งรถไปรอรถเมล์ที่เดิมใช่ปะ แต่ประเด็นคือรถเมล์เว้ย แม่งแบบ เต็มอะ ดูในรูปดิ เต็มแบบเต็มเอียดอะ แน่นเปี่ยม เต็มคนแน่นเหมือนกับนม นมอัดเม็ดอะ เออ แล้วแบบ มันเป็นอย่างเงี้ยประมาณสองรอบเว้ย แล้ววันนั้นผมก็ไปทำงานสายอยู่ประมาณ จากเดิมผมควรจะต้องเข้าแถว เอ่อ ทำงานแปดโมงใช่ปะ วันนั้นผมถึงอะแบบสิบโมงอะ สิบโมง สิบเอ็ดโมง คือไปถึงก็คือกิน กินข้าวเที่ยงเลยอะ เออ แบบ ไม่ทำงานอะ สบายจัดอะ โอ้โห แบบ รถแบบแน่นเอียด แน่นเอียดอะ ซึ่งแบบนั่นแหละผมเลยยกให้เป็นภาพที่บาดใจนะครับ ไม่ ไม่อาร์ตด้วย บาดใจอย่างเดียว บาด บาดลึก บาดแน่น เออ ซึ่ง ก็ดีที่ว่าหัวหน้าผมไม่ด่า เออ แค่นี้แหละ จบสำหรับภาพอาร์ตบาดใจนะ ก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ขอลาไปด้วยภาพหมูกระทะหอมๆแล้วกันนะครับ อืม ก็ ขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ แล้วก็ขอ ฝากช่องหมูไว้ในอ้อมอกของทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยครับผม ขอบคุณมากๆครับ เจอกัน ติ๊ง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 